สวัสดีครับทุกคนปะเราไปส่งน้องกันฮะสำหรับเด็กหญิงแสนรักนะครับ ไดรูดโคบอลเทอร์ควายเพศเมียนะฮะหน่วยแรกที่กำลังจะออกเดินทางไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะนางไปกับหนุ่มหล่อนะครับผมเด็กชายแสนดีนะฮะ ชินนามอนโคบอลนะครับตอนนี้นะเตรียมพร้อมที่จะย้ายบ้านแล้วครับเราก็จัดการแพ็คใส่ตะกร้านะฮะมีอาหารมีข้าวโพดดิบเพื่อเป็นน้ำระหว่างเดินทางนะครับและน้องก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปอยู่ที่ปลวกแดงนะครับกับคุณแม่รินนะครับผมแม่ น่ารักเหลือเกินนะฮะน้องสองคนค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ต้องย้ำเตือนทุกๆคนเลยนะฮะน้องที่อยู่ในตะกร้าและผ่านการเดินทางมาเนี่ยเราไม่ควรที่จะเปิดเดี๋ยวนั้นนะครับควรที่จะไปเปิดในพื้นที่ปิดนะฮะแล้วก็ให้เขาอยู่ในกรงก่อนสักสิบห้านาทีนะครับเพื่อปรับสภาพนะครับก่อนที่จะเอาเขาออกมานะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมกันแล้วจ้าไปส่งน้องๆกันเถอะ บ๊ายบาย